สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจูบ6395 แนวทางเลขเด็ดกันค่ะ แนวทางหวยฮานอยของแอดนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สูตรนะคะ สูตรแรกคือสูตรที่ 1 เน้นวิ่งรูดตัวเจาะ ส่วนสูตรที่ 2 เน้นจับชุดวิน 2 ตัวนะคะ แนวทางก็จะมีด้วยกันทุกวันนะคะ ก็มารับชมแนวทางหวยฮานอยในสูตรที่ 1 ของเมื่อวาน พร้อมกับ ผลการออกรางวัลหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยกันก่อนนะคะ สูตรที่ 1 นะคะของเมื่อวาน เดี๋ยวเราจะต้องมาเทียบเลขกับผลรางวัลที่ออกกันนะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 ค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะ 3 ตัวบนออก 203 ล่างออก 01 ไม่เข้านะคะฮานอยปกติบนออก 292 ล่างออก 46 ค่ะ บนไม่เข้า ส่วนล่างนี้มา 6 ก่อนเลยค่ะ มาตัววิ่งตัวเด่นนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเจาะมี 46 หรือเปล่า ไม่มีเนาะ แอดไม่ได้เจาะ 46 64 อะไรไว้นะคะ ถ้าเด่น 6 นี้แอดไม่ได้เจาะ 64 ไว้เนาะ ก็ ยังไงก็เข้าวิ่งนะคะ ถ้าใครได้รูดก็เข้าเช่นกันค่ะ เท่ากับว่า 46 เข้าวิ่งรูดนะคะ ฮานอย VP บนออก 702 ล่างออก 41 มา 7 เข้า 7 ค่ะ อยู่หลักร้อย มาตัววิ่งตัวรอง รูดไม่ได้นะคะ เพราะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะ ส่วนล่างออก 41 ไม่เข้านะคะ เข้าวิ่ง แค่ 7 มาหลักร้อย ก็สรุปแล้วนะคะ แนวทางสูตรที่ 1 ของเมื่อวานนะคะ ก็เข้าตัววิ่งทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ 6 กับ 7 นะคะ ฮานอยพิเศษไม่เข้านะ เข้าฮานอยปกติ ออกล่าง 46 วิ่งรูดนะคะ ส่วนฮานอย VIP มาวิ่ง 7 ตัวเดียวค่ะ อยู่บน ก็ยังไงแอดก็ ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่ถูกสูตรที่ 1 ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมารับชมแนวทางสูตรที่ 2 กันต่อนะคะ มาต่อด้วยสูตรที่ 2 กันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรจับชุดวินนะคะ แนวทางของเมื่อวานนะ เรามาดูวิน 3 ตัวก่อนค่ะว่ามันเข้าไหมเผื่อท่านผู้ชมบางท่านอาจจะจับวิน 3 ตัวด้วยนะคะ ฮานอยพิเศษ 203 ค่ะ ไม่เข้านะคะ ปกติ 292 ไม่เข้าค่ะ VIP 702 ไม่เข้า วิน 3 ตัวไม่เข้าเลยนะคะทีนี้เรามาดูวิน 2 ตัวกันบ้างค่ะ ฮานอยพิเศษ บนออก 03 ล่างออก 01 03 ไม่เข้านะคะ เข้า 01 01 เข้าตัวตรงเลยแถวที่ 3 ตัวที่ชอบแอดไม่ได้เลือกนะคะ ปกติ 9246 9246 ไม่เข้า VIP นะคะ 0241 0241 ก็ไม่เข้าเช่นกัน สรุปแล้ว แนวทางสูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 ก็เข้าแค่ เดี๋ยวนะ 01 ล่างพิเศษค่ะ เข้าแค่ ฮานอยเดียวนะคะ อีก2ฮานอยหลุดนะ ก็เข้าแค่ พิเศษมาล่าง 01 เท่านั้น โอเคเนาะ ก็ยังไม่หลุดเนาะ ก็ยังเข้าดีอยู่นะคะ แต่เพียงแค่เข้าฮานอยเดียวเองนะคะ ก็เข้าฮานอยแรกเลยก็ยิ่งดีเลยค่ะเนี่ย ก็ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางเช่นเคยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ หากใครถูกสูตรที่ 2 นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมแนวทางทั้ง2สูตรในวันนี้กันต่อเลยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยงวดวันที่ 23 เมษายน 2564 ของวันนี้กันต่อนะคะ ในสูตรที่ 1 นะคะ สูตรนี้เน้นวิ่งรูดตัวเจาะค่ะ สูตรนี้นะคะ สูตรที่ 1 ของวันนี้นะคะ เน้นวิ่งรูดเด่น 4 รอง 9 ค่ะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 9 ชุดนะคะ ตัวเจาะนะคะ ก็จะมีตัวเด่น 3 ชุด ตัวรอง 3 ชุด และตัวกัน 3 ชุดค่ะ ตัวเด่นมี 41 42 46 ตัวรองมี 91 93 96 ตัวกันนะคะ มี 40 49 และ 90 ค่ะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษ ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ดึงมาจาก 9 ชุดนี้นะคะ 4 ชุดนะคะ มี 41 91 40 และ 46 ค่ะ ที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในสูตรที่ 1 นะ หัวใจหลักของสูตรนี้คือเน้นวิ่งรูดนะคะ อย่างเมื่อวานก็เข้าวิ่งด้วยนะคะ แล้วก็เข้ารูดด้วย เข้ารูดตัวหนึ่งเนาะ เข้าวิ่ง 2 ตัว ก็แนวทางก็มี 9 ชุดนี้นะคะ จะเลือกชอบตัวชุดใดชุดหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะชอบตามแอดก็ได้นะ ก็เดี๋ยวมารับชมแนวทางสูตรที่ 2 ของวันนี้กันต่อเลยนะคะ มาต่อกันด้วยสูตรที่ 2 ของวันนี้กันนะคะ สูตรนี้เน้นจับชุดวินนะคะ โดยการที่จับชุดวิน 6 ตัวในตารางนี้นะคะ จับชุดวิน 2 ตัวค่ะ ถ้า 3 ตัวก็ได้นะคะ แต่ท่านผู้ชมจับกันเอาเองนะ แอดจะจับเพียงแค่ 2 ตัวนะคะ เลขในตารางทั้ง 6 ตัวก็มีเลข 4 เลข 1 เลข 3 เลข 2 เลข 5 และเลข 6 ค่ะ เมื่อนำมาจับวิน 2 ตัวนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด 15 ชุด 5 แถวนี้นะคะ แถวแรกนะคะ มี 41 43 42 45 และ 46 ค่ะ แถวที่ 2 ค่ะ มี 13 12 15 และ 16 แถวที่ 3 นะคะ มี 32 35 36 แถวที่ 4 มี 25 26 แถวที่ 5 มี 56 นะคะ ทั้งหมด 15 ชุดนะคะ วินกันนะ ได้ 15 ชุด ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ดึงมาจาก 15 ชุดนี้นะ เลือกเพียงแค่ 6 ชุดเท่านั้นที่แอดชอบนะคะ 6 ชุดนะคะ มี 41 13 46 12 35 และ 56 ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ใครชอบตามแอดก็ 6 ชุดนี้นะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เลือกตัวที่เราชอบแล้วกันนะคะ ก็เป็นแนวทางสูตรที่ 2 นะคะ แอดก็ได้วางแนวทางของวันนี้ ของหวยฮานอยนะคะ ทั้งสูตร 1 สูตร 2 ครบแล้วนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็รบกวนด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ แล้วก็หากท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยกดติดตามเลย ก็รบกวนฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปกันนะคะ ก็แนวทางทั้งสองสูตรนี้ก็มีเข้าไม่หลุดกันได้นะคะ เหมือนที่ผ่านๆมาก็จะเห็นว่าบางวันก็เข้าดี อาจจะเข้าสูตรเดียว หรืออาจจะเข้า2สูตรเลย ก็ขึ้นอยู่กับผลการออกรางวัลของทางเวียดนามเขานะคะ ก็ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางเสี่ยงโชคหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยคือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะ ก็ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันค่ะ ยังไงก็แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ ก็เรามาดูเรามาลุ้นผลกันแล้วกันค่ะ ว่าผลฮานอยทั้ง3ฮานอยเนี่ย ทั้ง2สูตรของแอดเนี่ยจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ จะมาฮานอยไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็เราก็มารอลุ้นกันนะคะ มาฟังผลลุ้นกันนะคะ ก็แอดก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ พักผ่อนกันเยอะๆ แล้วก็ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมส 100% ด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ จะได้ห่างไกลจากโรคโควิดนะคะ ไข้หวัดโคโรนากันนะ ยังไงแอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกันอีกนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ ทุกกำลังใจทุกการเข้ามารับชมและติดตามช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ